ผ่อนประมาณสัก ห้าพัน บวกลบ แปด รุ่นสุดยอดฮิตราคาสุดคุ้ม สวัสดีครับ อ้น พี วาย เค ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง แปด รุ่นรถราคาไม่เกิน สามแสน ผ่อนประมาณสัก ห้าพัน บวกลบ มาดูกันว่า แปด รุ่นสุดยอดฮิตราคาสุดคุ้ม เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มจากรุ่นที่หนึ่ง Honda Civic ตัวปี สองศูนย์ศูนย์หก นะครับ ถึง สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เป็นตัวรหัส เอฟ ดี นะครับผม ตัวนี้ถ้าท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยเดี๋ยวจะมีภาพประกอบให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน มันเป็นรถที่ยังมีความคลาสสิก ยังมีความสปอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอก ด้วยลักษณะการออกแบบของรถรุ่นนี้นะครับ ที่เขาทำออกมา เป็นรถที่น่าใช้แล้วก็เป็นรถที่ดูไม่เก่าเลย ภายในก็ดูดีมาก รุ่นนี้เขา set up ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้มาเนี่ยให้มันดูออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อย Civic ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าๆนะครับ ถ้าเป็นปีสัก สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ถึง สองศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยขึ้นไปถึงประมาณ สามแสน นิดๆ แต่ก็สามารถดูได้ครับ ราคามันก็อยู่ประมาณสัก สามแสน บวกลบ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยจัดไฟแนนซ์ ผ่อนอยู่ไม่เกิน ห้าพัน บาท ถูกมาก ยังไงฝากไอ้ตัว Civic เอฟ ดี ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปต่อกัน รุ่นที่สอง เขาบอกว่ารุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่คลาสสิกมาก Toyota Vios Toyota Vios เนี่ยครับผมรถตั้งแต่ปี สองศูนย์ศูนย์เจ็ด จนถึง สองศูนย์หนึ่งสอง ทำไมถึงเป็นรถยอดนิยม ด้วยเครื่องยนต์เนี่ย หนึ่งจุดห้า ที่มีความประหยัดมาก ประหยัดจริงๆฮะ และที่สำคัญคือภาพลักษณ์โฉมของมันเนี่ยไม่ได้ดูเก่าเลยนะฮะณ ปัจจุบันนี้นะที่เรายังมีขายกันอยู่ณเวลานี้เนี่ยนะครับผมภายในเนี่ยเรียบร้อยดูเรียบๆนะครับ และที่สำคัญเรื่อง maintenance นะเหมือนที่เราทราบกันดีว่ารถ Toyota เนี่ย maintenance นี่ถูกมากถูกแบบสุดๆเลยนะครับแล้วด้วยราคาอยู่ที่ประมาณสัก สองแสน ปลายๆนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นปีใหม่ขึ้นไปหน่อยอาจจะ สองสามแสนนิดๆแต่ก็ถือว่าถ้าคำนวณในการจ่ายไฟแนนซ์แล้วเนี่ยผ่อนตกเดือนหนึ่งประมาณ สี่พัน กว่าบาท แล้วผมบอกเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยใช้ไปสัก สามสี่ ปีขายต่อเนี่ยตัวนี้ผมว่านะก็ยังถูกอยู่ประมาณสัก สองแสน นิดๆ เป็นรถที่น่าใช้รุ่นหนึ่งเลย Toyota Vios นะครับผม ต่อได้รุ่นที่สามครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งเลยของค่าย Toyota Toyota Altis นะครับผม ก็คือเป็นตัวปี สองศูนย์ศูนย์แปด ถึง สองศูนย์หนึ่งสาม Altis ตัวนี้เครื่องยนต์เนี่ยครับเขามีอยู่ สาม ตัว เครื่องยนต์ก็มี หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ แต่ที่ผมจะแนะนำเนี่ยในวันนี้ก็คือตัว หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด Altis ตัวนี้ราคาตอนออกห้างเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยตัว low สุดเนี่ย เจ็ดแสน กว่าเลยนะ แพงนะครับผม Toyota Altis ตัวนี้ แล้วด้วยปีด้วยอะไรต่ออะไรตอนนี้มือสองเลยที่ประมาณสัก สามแสน กว่า โอ้โห น่าใช้มาก ภายในเนี่ยถ้าเทียบกับ Vios เองก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ขับขี่ดีขึ้น แล้วก็เป็นรถที่ยอดนิยมมาก สังเกตนะครับว่ารถพวกนี้บริษัทต่างๆเนี่ยเขามักจะเอาไปใช้เป็นรถใช้งาน เพราะค่อนข้างที่จะประหยัดนะ ประหยัดในหลายๆมิติเลย ไม่ว่าจะเป็น maintenance ไม่ว่าจะเป็นค่าเสื่อม ใช้ตัวนี้ไปอีกสักประมาณ สาม ปี สี่ ปีนะครับ ขายต่อยังไงก็ราคายังอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่า ฝาก Toyota Altis ครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่ง ต่อไปครับ รุ่นที่ สี่ Ford Focus นะฮะ Ford Focus เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าตอนออกห้างใหม่ๆเนี่ยราคาเนี่ยสูงมาก อย่าลืมนะครับเขาคืออยู่ในกลุ่มรถยุโรปสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยถือว่าเลอเลิศเครื่องยนต์ก็มี หนึ่งจุดหก แล้วก็ หนึ่งจุดแปด แล้วก็ สองจุดศูนย์ แต่ Ford Focus เนี่ยองค์ประกอบค่อนข้างที่จะครบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพ ความคุ้มค่า คุ้มราคา ราคาณเวลานี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองแสนเจ็ด สองแสนแปด จนถึง สามแสน กว่าๆอยู่ที่ปี เรื่อง maintenance ก็อาจจะมีเรื่องการ maintenance ที่สูงกว่ารถญี่ปุ่นบ้าง แต่ก็ไม่ได้มากครับสำหรับ Ford Focus ก็ถือว่าเป็นรถ City Car รุ่นหนึ่งที่น่าใช้ มือ สอง มือ สาม หลังจากที่คุณใช้ไปสักประมาณ สามสี่ ปี ผมก็เชื่อว่าราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน บวกลบนะครับ ลองคำนวณกันดู รุ่นที่ ห้า ครับ เป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งเลยของค่าย Honda Honda Jazz ครับ Honda Jazz เนี่ยณเวลานี้มีหมด สี่ เจน เท่าที่ผมทราบเนี่ยคือเจนที่ สี่ เนี่ยเป็นตัวไฮบริดแต่ที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือจะเป็นเจนสาม Gen สอง Gen สาม ก็เจนนี้เนี่ยเป็นเจนที่เกียร์เนี่ยเป็นตัว ซี วี ที แล้ว คุณคิดเห็นอย่างผมไหม สี่ห้า ปีหลังมาเนี่ยแจ๊สเองยังคงความทันสมัยของมันอยู่เลย ด้วยโฉมที่ออกมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนก็ไปแต่งกันเยอะนะฮะ แล้วแต่งออกมาแล้วสวยด้วย ใส่แม็กใส่สเกิร์ตหน่อย แต่งออกมานี่สวยมาก แล้วรถปีเก่าเนี่ยราคาอยู่ประมาณ สามแสน กว่าเนี่ย ก็ถือว่าโฉมเองก็ไม่ได้ไม่ได้ล้าหลัง เพราะว่าโฉมมันไม่ได้เปลี่ยนแบบแบบเหมือนตัวรุ่นอื่นนะครับผมราคาของรถแจ๊สเนี่ยตอนออกป้ายแดงเนี่ยราคาเริ่มต้นเนี่ยที่ ห้าแสนกว่าบาทเป็นตัว low ผมบอกเลยนะครับว่าแจ๊สตัว สองศูนย์ศูนย์แปด ถึง สองศูนย์หนึ่งสี่ เนี่ยราคาเนี่ยไปดูเลยนะครับไล่ปีไล่ปีไล่ราคาขึ้นมาตามความเหมาะสมการผ่อนชำระมันไม่ได้แตกต่างกันเยอะเลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณสัก สามพัน กว่าบาท สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน กว่าบาทอยู่ประมาณนี้ครับผม Honda Jazz ครับรถยอดนิยมต่อไปครับรุ่นที่ หก Chevrolet Cruze ผมบอกเลยนะครับว่า Chevrolet Cruze เนี่ยเป็นรถที่ถ้าคุณเองไม่เคยใช้เห็นแต่ข้างนอกเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ feeling นะราคาเริ่มต้นตอนป้ายแดง แปดแสน กว่าไปถึงล้านกว่าเลยนะออปชั่นภายในนี่อลังการงานสร้างออปชั่นนี่มาแบบเหลือล้นเลยรถยุโรปสมรรถนะต้องพูดถึงดีเวอร์ขับดีมากคนจะกังวลเรื่องเกี่ยวกับ maintenance แต่ผมบอกเลยนะครับว่าในราคาที่อยู่ประมาณ สองแสน กว่าไม่เกิน สามแสน เนี่ยผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับลองเลือกใช้กันดูรุ่นที่ เจ็ด ครับ Mazda สาม มันเป็นตัว Gen สอง เครื่องมันมี หนึ่งจุดหก กับ สองจุดศูนย์ ปีเนี่ยเริ่มต้นตรงนี้ที่ผมแนะนำคือ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ถึง สองศูนย์หนึ่งสี่ ผมบอกเลยนะครับว่าตัว Gen สอง เนี่ยราคาเนี่ยนะค่อนข้างที่จะต่ำกว่าคู่แข่งในค่ายญี่ปุ่นด้วยกันบางคันเนี่ยราคาตั้งอยู่ที่ประมาณทั้ง สองแสน กลางๆเลยนะซึ่งถูกมากแล้ว Mazda สาม เนี่ยมันก็มี สอง รุ่นนะนะตัว สี่ ประตูกับ ห้า ประตู ก็ไปเลือกใช้ดูผมว่าสวยทั้งสอง สองรุ่น ความโดดเด่นของ Mazda สามเนี่ยก็คือเรื่องของความสปอร์ต รูปลักษณ์สปอร์ต การขับขี่เนี่ยที่ดีเยี่ยม Mazda หลังๆในช่วงหลายๆปีหลังมาเนี่ย setup การขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเหมือนกับสปอร์ตซีดานเอ่อ feeling มันจะรู้สึกว่า มันขับแล้วมันจะดูมันเหมือนรถสปอร์ตสปอร์ตมี performance ที่ดีอะครับผม เป็นรถญี่ปุ่นที่น่าใช้รุ่นหนึ่ง แล้วก็มือสองผมก็เชื่อว่าณเวลานี้เนี่ยมันตกมาถึงจุดหนึ่งแล้ว ณเวลานี้มันคงตกไปอีกไม่เยอะละ หลังจากที่คุณใช้ไปสัก สามสี่ ปี ผมก็เชื่อว่าราคามันน่าจะอยู่สักประมาณแสนปลายๆถึง สองแสนต้นๆนะครับ อยู่ที่สภาพอยู่ที่การใช้งานของคุณเองตลอด สามสี่ ปี ก็เป็นรถรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ใน แปด รุ่นที่มีความน่าใช้ สุดท้ายรุ่นที่ แปด ครับ Honda City นะ Honda City เนี่ยเป็นรถที่มีความโดดเด่นในตัวเองเนี่ยในเรื่องของรูปลักษณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับผม รุ่นที่ผมแนะนำเนี่ยมันเป็นตัว สองศูนย์ศูนย์แปด ถึง สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ เป็นรุ่นเจนที่ ห้า แล้ว เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ตัว หนึ่งจุดห้า เป็นเครื่องยนต์ที่มีความประหยัดน้ำมันสูงมากนะครับ เป็นรถซิตี้คาร์ที่มีความโดดเด่นในการใช้เป็นรถในเมือง แล้วราคาเนี่ยมือสองเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองแสนสี่ สองแสนห้า วิ่งไปถึงประมาณสัก สามแสน ต้นๆนะครับสำหรับปีใหม่ๆ แล้วเรื่องของการ maintenance นะครับของ Honda City เนี่ยมีการ maintenance ที่ถูกมาก City ก็ถือว่าเป็น Honda City ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะครับ กระซิบเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์นี่นะ จัดได้เต็มนะครับ ไม่ต้องดาวน์เลยสักบาทหนึ่ง นะครับ แล้วอัตราดอกเบี้ยก็ถูกมากด้วย ผมแนะนำเลยนะครับในทั้ง แปด รุ่นนี้เป็นรถที่น่าใช้ที่ราคาไม่เกิน สามแสน บาท เหมาะกับการใช้รถในยุคนี้จริงๆเลยนะครับ เพราะยุคนี้เป็นยุคเราต้องประหยัด แต่สิ่งที่ประหยัดเนี่ยมันมาด้วยความคุ้มค่าด้วยนะครับผม ความคุ้มค่าประหยัดและที่สำคัญคือพอเวลาเราขายต่อเนี่ยก็ไม่ขาดทุนเยอะ ยังไงฝาก แปด รุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับผม อี พี นี้ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามอ้น พี วาย เค ครับ